ก็อาดอาดอาดอยู่นะ
เขาอยากเห็นชาวนางแต่เขาถูกค่ะเขาอยากเห็น
เขาถูกค่ะเขาอยากเรียนเก่งติ
เห็นเก่งนี่
โอ้
ไปโรงเรียนบ้านแดงผู้
ป้าตัวโอ้
บ้านน้อย
ป้าเจ็บหย่อน โอ้โอ้ คือจะว่าสิได้อยู่ บ่
แต่ไม่เห็นเจ้าก็ไม่ได้ขึ้นเลย
คันบ่เห็นเอ่ยก็บ่ได้ขึ้น
โดย
คันเห็นเอ่ยแล้วก็ขึ้น
โดย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง thip channel เนาะซึ่งตอนนี้ทิพก็อยู่ที่บ้านพ้นขอแล้วก็อยู่ที่เรือนของแม่เฒ่าวันเนาะซึ่งเป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ถือว่ายากจนเนาะแล้วก็อยู่ที่บ้าน เดียวกับชิงซ่องเนาะซึ่งเพิ่นก็อยากให้ช่วยหลานเนาะเขาโรงเรียนก็คือน้องสองคนนี้เนาะที่กำลังเรียนฮอดห้องม.2แล้วก็เฮาก็ได้มา มื้อนั้นที่เห็นกับอีแม่หันก็คือเห็นอยู่บ้านชิงซ่องเพิ่นเอามันแซงไปส่งให้อยู่บ้านชิงซ่องนะแล้วพอดีเพิ่นก็ฮู้ข่าวว่าที่สวยชิงซ่องแล้วเพิ่นก็เลยขอความช่วยเหลือมาเนาะซึ่งมื้อนี้ก็อยู่กับอีแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมาเถื่อที่หนึ่งหันบ่พบเนาะเห็นแต่ผู้นี้เนาะกับหลานหน่อย3คนเนาะมัน เอาบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ เอาเนาะขุดมันบ่ขุดเองนะ
เล็กน้อย แม่นเฟ้อหั่นล่ะ
แม่นเพ้อ
แม่นบ่แม่นเฟ้อ
แม่นเพ้อ บ่บ้านหลังนี้ตัว แม่นบ่เลยแม่นเนาะ
เราไปอยู่
แม่บ่อยู่เขาว่า พอดีอัน เอามาเบิ่งครอบครัวอันนี้เนาะเห็นว่าอัน แม่เฒ่าบ่เราซื้อหยังก็แม่เฒ่า
แม่เฒ่าวันมัน
โอ้แม่เฒ่าวันบ่
นางวัน
เห็นแบบว่ามื้อนั้นเพิ่นไปส่งมันแสงเฮาอยู่เพิ่นชิงส่งอะนะเพิ่นก็ถามแบบอยากให้สวยล้านซาวเพิ่นนี่ อัน
ก็แม่นแล้ว
เป็นจังได๋ครอบครัวเขาเจ้านี่
ยกกระทุกแล้วหนาไม่ได้เฮ็ดเนาะ
บ่ได้เฮ็ดหน้าบ่
ไม่ได้หนา
อ้าว
บ่ลาโอ้น้ำท่วมอยู่
โอ้หน้าน้ำท่วมเลยป้า
ก็ป้าแล้วน้ำท่วมคูปี
โอ้แสดงว่ามีหน้าอยู่หักบ่ได้เฮ็ด
เฮ็ดไม่ได้ท่วมคูปี
เฮ็ดหน้าแซงก็บ่ได้บ่
นาแสงนาแสงกับมันไม่ได้
นาแสงก็ไม่ได้นาแสง
มันพอดีกระเถินนาเครื่องกลางนะ
โอ้เฮ็ดหน้าแซงก็หักบ่ได้
ไม่ได้
น้ำลงสระบ่จึงเฮ็ดบ่ได้นี่
มันน้ำ
มันฮ้นมาแล้วมันฮอดโลด
โอ้คันท่วมแล้วฮอดโลด
เออ
เอามันที่เป็นนาแสงมันก็ไม่พอเป็นแบบโบราณ
เออ
เขาสิเป็นบัวหลาดนี่แปลว่าหยังคือครึ่งกลางๆบ่
เออ บ่อนหน้าชูเนี่ยบ่ลาดก็ท่วมแล้วน่ะพ่อชูน่ะ
จักแลบ่ได้ได้หน้าอยู่พี่
โยคำไม่ได้เฮ้อแล้ววะ
บ่ได้ได้มูลอยู่บ้านพ่ออันนั้นเนาะแต่ว่าเพิ่นนี่บ่ได้เฮ็ดหน้าเนาะ และอันคือว่าเห็นเด็กน้อยหลายนี่ลูกผู้ใดแหน่มีจักคนอยู่นี่
ลูกสาวน่ะสามพูน
ลูกสาวนี่สามอยู่นี่หมด ผู้กกนี่จักปีลูกสาวของลูกสาวนี่
กลับไปสองผัก
ลูกสาวอีวันนี้
บ่ หลานของเรานี่
นี่หลานนี่หลานลูกกกและนี่ตัวอ่องน้องนี่
อ่า
แม่นหมดนี่หลานน่ะลูกสาวหมด
เอาแบบนี้เนาะทั้งหมดเด็กน้อยในเฮือนนี่มีจักคน
สี่ปฏิ
มีสี่คนบ่
ร้านเรานี่ก็สร้าง
หลานละสามลูกเราอีกบ่
ลูกเราอีผู้นึง
บ้าลูกเราสี่
บ่แล้วว่าผู้น้อยนั่น
โอ้ลูกเราหันมีทั้งหมดจักคนซะ
ยัง มีทั้งหมดก็ เบิ่งจะคนลูกแล้วนะติ
แต่ว่า
เปเปอิวเฟออีอันสี่สี่สี่มาเซอร์สี่ก็เป็นแปดเป็น10
ป้าลูกเรา10คนผู้
บ่แล้ว
ลูกเรา
โอ้
ลูกเรานะสี่
ชี
ลูก่เราสี่ใส่หลานน่ะสามเป็นเจ็ด
ล้านนะสาม
สี่บ่
กะสี่แหละ
ย่อยแก่เลยเนาะ
เป็นเจ็ดบ่
ห้าได้ที่ลูกเรานะห้า
ย่อย
เจ้าเออห้าเหมือนห้าจ้ะ
ลูกเราห้าลูกของลูกสาวหันสามเป็นแปด
สามเป็นแปด
แล้วก็มีไผแหน่อยู่ในเฮือนนี่อันแปดนี่อยู่ครบหมดบ่
มี นี่ช่องไปนำโพช่องคน
อืม
แล้วก็ยังอยู่นี่ช่อสามเฮ้ยลูกเราเองนะ
อ๋อใหญ่สุดนี่จักปีคนอยู่นำกัน ลูกนี่
โยใหญ่ แม่นสาวปลายปีบ่อีเปียวนะ
อีเปียวบ่เปียวมันก็สาวแปะสาวหกแล้ว
เฮ็ดหยังซะเฮ็ดเวียกแล้วบ่
สิเฮ็ดเวโรงงานน้ำตะตุ้ยอันโรงงานน้ำบ้านเล่าหั่นเด้โรงงานน้ำอัน
โอ้ เฮ็ดเวียกอยู่โรงงานในบ้านเรานี่
จำปา
มีแต่ผู้เดียวหั้นบ่หาเงิน
จำปาลาว
ผู้เดียวนั่นแล้วอีจ้อยมันก็เฮาเห็น
ลูกเราผู้น้อยก็เฮาเรียนอยู่
อ๋อ
เฮาหมดนะนี่นะ
มหกมเจ็ดผู้น้อยๆอันนี้ก็อยู่มสองก็ซ้อนรถกันไป
โอ้สองคนพี่น้องแล้วซ้อนรถกันไป
ซ้อนได้น่ะรถเขานะ
ที่ก็อาดอาดอาดอยู่นะ
หาเขาอย่าเห็นชาวนางแต่เขาถูกหาเขาอย่าเห็นจุ่มนี้เขาเห็นเก่ง
เขาถูกหาเขาอยากเรียน เรียนเก่งติ
เห็นเก่งนี่ผู้นี้เห็นเก่งนี่
เออมีจักคนนะฮะ เบิ่งเดี๋ยวสิลองไปหาเขาเบิ่ง
ฮะ ไปถามเขามึงดู
เด้ห้องมันมาเออไปเพิ่น ห้องมัน
ไปนำกันนี่แม่ อันนี้ก็คือเฮือนที่เฮาเว้าถึงเนาะแต่เฮือนหลังนี้ก็แม่นบ่
เพิ่นเรื่องนี้กับพี่น้องเขาของเขานี้เขาไปกรุงเทพเบิด
โอ้เฮือนพี่น้อง บ่มีไผอยู่ โอ้เลยอยู่แต่เท่านี้
อยู่แต่เท่านี้
อันผู้นี้ได้เนาะที่อัน
ผู้นี้น่ะหลานนี่
แม่เฒ่าหันเสนอมานะมานั่งทางนี้ล่ะ ตัวอยากเรียนติ
ผู้นี้แล้ว
โดย
เรียนเก่งบ่
ได้อยู่
ได้อยู่ อ่าตัวไปโรงเรียนนี่ขี่รถถีบไป
โดย
อืมใส่สะเอื้อยผู้ใด
ซ้อนกันนี่
เอ้ยกลับไปนะแม่ไปหาพื้นนะแม่
ผู้ใด
ไปหาผืน
โอ้เอื้อยให้ไปหาเพื่อน
โดย
อืม ไปดนแล้วบ่
แต่เฮิงเลย
เขาไปหาอยู่
ไปหาอยู่ดง
อืม ป้าเผื่อสิมาเนาะหาพื้น
จังยามเลย
มีจักคนนี่ที่ยังเรียนหนังสืออยู่นี่
สามเฮ้ย
มีโตแล้วก็ผู้ไปนำแม่หั่น
กับผู้หนึ่งอี
แล้วก็ผู้หนึ่งหันไปโรงเรียนบ่
ไปบ่อยจอยนะ
ผู้หนึ่งหันไปโรงเรียนเนาะ อันนี้แม่นหมดบ่นี่
อันนี้ก็แม่นนี่ตัวนี้
หนึ่ง
ตัวนี้ก็แม่นนี่
อันน่ะอีหลาเรียนห้องใดแหละ
ม.2
ม.2
โดย
ลาคันอยากให้เอื้อยสวยนะอยากให้เอื้อยสวยหยัง อยากได้หยัง
จัก บ่รู้จัก
อ้าว
เอ้า
ได้รถถีบนั่นแหละ
อยากได้รถถีบ เดี๋ยวนี้รถถีบคันนี้บ่ที่ขี่ไปนำกัน
ขี่นำกันก็อาดอาดอยู่นะ
ฮะ
อ๋อคันนี้เนาะพี่น้อง
มันขี่ช้อนก็ไม่จะได้แหละนะ
เขาสอนก็ได้บ่
ได้ก็กุ้มพอแห้ง
ให้เฮาขี่ลองเบิ่ง โอ้
ไปโรงเรียนบ้านแดงผู้
ป้าตัวโอ้
บ้านน้อย
ป้าเจ็บย้อน โอ้โอ้ เอามันแพ้ละตัวนี้นะ
มันเพเนี่ยเขาก็ขี่ไปแบบนี้แหละ
เออ โอ้ย โอ้ย มันบ่ไปติบ่
เขาก็กุ้มไปนั่นแหละ
ฮะ โอ้ โอ้ตะ
ก็ตามเชียงกงเช้านั้น
เออ โอ้โซบ่ไปได้นี่นะ
แม่นบ่อันนี้
เนาะ
โอ้ย
ซ้อนกันไปลอยเขาซ้อนนะ
อืม โอ้เนาะ
พออย่า
มันบ่ได้ไป เออมันนั่นเนาะ โอ้ยโอ้ยตายตาย
เขาซ้อน
เบรกนะได้บัดนี้
ก็กุ้มไปนั่นแหละ
มันขี่บ่ได้แล้วอันนี้นะ
ได้ก็อาดอาดอาดแล้วเขากุ้มไปนะ มันหาทางยางชื่อๆมันก็โชว์มันก็โชว์รถจักร
โอ้ อืม เออเอาโซ่รถจักรมาใส่เนาะ เอออันนี้น้องเนาะ ต้องมีน้อง3คนนี้อันนี้เป็นน้องแม่นบ่
อันนี้ ลูกอันนี้กับผู้หนึ่งลูกอันนี้กับผู้หนึ่งอันนี้กับผู้หนึ่ง
เอ้า3ลูก
ลูกสาวมัน3คน
โอ้
อันนี้ลูกสาวกกนี่ลูกสาวกก
ลูกของลูกสาวกก
ตัวนี้ก็ลูกสาวที่2นี่ตัวนี้ก็ที่3นี่
อืม
ยังที่4นี่ยังเฮาเห็นอยู่ยังไม่ได้ กับที่5น่ะ
อืม
ได้ผู้ละคนละคนแล้วก็มาไข่ไว้เถอะแม่
คันบ่ คันบ่ทาเพิ่นมาก่อนเนาะ เฮางงกับข้อมูลมากมายเลย เดี๋ยวนี้อยากให้ช่วยนี่มีจักคนที่เขาเรียนอาสาแม่นบ่
สาม
สาม มีห้องได้แน่มสอง
มอพ่ออีจอนมห้าบ่
ม.7
มเจ็ดเลย
คนหนึ่งหันมเจ็ด แล้วก็โตอีกคนหนึ่งหันมหยัง
ม.2 นำกัน
เออมสองทำกันอีเด็กหน่อยไปโรงเรียนนะ
ได้เบิ่งเขาดูตัวใด
นี่ราคาได้แน่นี่
กะถามเบิ่งดูสี่มาดูสิบอกราคาถ้าตัวนี้นี่ปกติเขาก็ขาย1,900ตัวนี้ตัวใหญ่2,000นี่
ไม่
ตัวนี้2,200นี่ ตัวนี้2,100
2,100
ผู้หญิงบ่
ผู้หญิง
ผู้หญิงก็ขี่รุ่นนี้แล้วนี่
เงินมีประมาณล้านหนึ่งนี่มันสิได้จักคันนี่
ถ้ามา
อยู่ได้สองคันนี่มันรุ่นได้
มันสิโอ้เนาะ
มีบ่
ก็ได้แล้วมันหักคันน้อยได้
ตัวใดซ้ำหมู่นี้บ่ได้บ่
บ่ได้แล้วตัวนี้มันคันหนึ่งมันต้อง ถ้าเงินกีบนี่
คันเงินกีบสองคันนี่เท่าใด
เจ็ด มันสิ700,000แหละ แต่เฮาสิลดให้เจ้า700,000ก็สิได้อยู่ ถูกสุดแล้วนี่ถ้าเจ้าเอาสองคัน เพราะมันถูก
700,000 มันก็ล้าน
ก็ล้านสี่เพราะว่า
ล้านสี่บ่พอเด้
2,000 เท่าไหร่35แล้วบ่ได้มีเผื่ออีกนะ ถ้ามันเอามาขายก็2,100มันก็ต้อง700,000กว่า
เบิ่งเงินกันเด้อ
มันสิเป็นรถทางหน้าหั่น เฮาขายก็530,000พู้นแหละถ้าเอาสองคันก็ลดได้อยู่ มันสิขี่
ซ้ำอันเงินบาทนี่ไหลเท่าใดเอ้ยบ่แม่นบาทเป็นกีบฮะ
ไล่สะ 35
350บ่ คันสองคันนี้
ก็ 140,000ก็ล้านสี่สองคันถ้ารุ่นนี้ได้
ต่ำสุดได้เท่าใด ล้านสี่วะ
ถ้ารุ่นนี้สิได้อยู่นี่ คันน้อยนี่
หึ โอ้ยไผสิไปขี่ได้
เออแต่ตัวนี้มันตกอยู่
บ่ ล้านสี่จะได้ล้านสี่ฮะ
ตัวนั้นตัวนี้ คน 30ปีหรือว่า12
ตัวนี้ อันนี้เด้
นี่
ซ้ำนี่บ่ได้บ่
ตัวนี้มันสิเหลือคันเดียวเลยตัวนี้ถ้าเอาคันใหญ่นะบ่เดี๋ยวสิไล่ราคาเดียวให้
เออได้บ่
เดี๋ยวสิลดพิเศษให้
เบิ่งเป็นเท่าใดเนาะเฮาเงินเฮามีเท่าใดก็1ล้านกับ90,000แล้วก็มีอีก1,000 350เป็นอยู่1,440,000กีบพออยู่เนาะ
เออพอ ถ้าตัวนี้ก็สีทอนให้อีกอยู่น้อยหนึง
เท่าใดอันนี้ฮะ
ตัวนี้มันก็
อ่ะคันเอาสองคันส่ำนี้เลยบ่ได้บ่
เออถ้าตัวนี้แล้วมันสิถือกันล้านสี่โลตัวนี้
ได้บ่ เออตัวนี้ล้านสี่บ่
ตัวนี้แล้วเฮาสิลดให้อีก
บ่
40,000ตัวนี้
ผู้น้อยส่ำนั้นเนาะแล้วเขากี่
พอดี นี่ซับอีนางนี่สำนักน้อยเรานี่
เออส่ำอีนางนี่บ่
อืม
<laughs> อันนี้ต่างบ่นี่นะ
รถลาแห่งใหญ่กว่านี้อีกตัวนะฮะ
ฮะ
รถลาแห่งใหญ่กว่าตัวนี้อีกเนาะ
บ่ เข้ากับบไดีใหญ่เด้
บ่รถปกติอะรถตัวนี้แล้วมันชุดใหญ่แล้วนี่
อืมอันนี้ก็ราคาเดียวกันเนาะ
ตัวนี้สิลื่นเลยมันจะ 730,000 740,000บ่แล้วเออ
เท่าไหร่นี่ 730,000เออล้านสี่ได้แต่ซองรุ่นนี้บ่
เออตัวนี้กับคันน้อยนี่
ตัวนี้ก็ค่าหน่อย
เอา145,000ไปเอาถ้าอยากได้คันใหญ่ตัวนี้
บ่เงินเฮามีฮอดแต่1,140,000 1,440,000นะ
1,440,000
1,440,000
ก็ถ้าอยากได้ก็สิลดให้
ในงบนี้ได้
เออถ้า1 ล้านกับอีก1,400,000แล้วก็40ตัวนี้ละสิลด
โอเค เอาตัวใหญ่คันหนึ่งเอาตัวน้อยคันหนึ่ง
เนาะเอาสีใดเอา
เบิ่งดูคันใด หวยเฮามักสีแดงนะเว้ย
เอาตัวนี้บ่
แม่น
ตัวนี้ก็สีแดงกันนี่
สีแดงนี่อันนี้ดีเนาะ เบิ่งดู
เสียเอารุ่นนี้บ่คันหนึ่งเตะอันเออ
แม่นแม่นเอารุ่นใหญ่คันหนึ่ง
เอารุ่นนี้เนาะ
แม่น
เอาสีหยังล่ะ
เอาสีแดงคือกันมีบ่
มี
แต่ว่าคันเอาสองคันตัวใหญ่บ่ได้แม่นบ่
นี่ได้ให้ตัวใหญ่หมดแล้วนี่
เออตัวใหญ่อันนี้ก็ตัวใหญ่วะนี่
เขาเอิ้นตัวใหญ่เลยเด้ตัวน้อยมันก็เป็นตัวนี้นี่
เออ
ตัวน้อยมันคือ
นี่บ่เวแก้วนะ
จำ
นี่ต้องมีคนหูเล่า คันเท่าไรเกาะ
เงินกีบหรือเงินบาทหมด
เงินบาทเงินกีบ
ก็1,140,000 440,000นั่นแหละคนไทย
ตอนนั้นเลยว่ะ
เออ
มันถือคันอะไรเขียนบิลให้ผมเนี่ย
เออ
เป็นเงินบาทหาพันเก่าบ่ คันเท่าไร
ตัวนี้2,000ตัวน้อย1,900ตัวนั้นแหละสองลดให้ปกติ2,200ให้ลดให้อัน
อ่า
ข่อยลดใส่กันฮะมันก็สิถึง2,100ข่อยลดให้เจ้าเด้คันใหญ่เด้
อ่า โอเค
ก็พอดีเป็น2,000เป็น4,100นะ
4,100
4,100ก็สิถึง1,135,000บ่ฮอด40เพราะว่าไล่ใส่จะว่าเงิน 40,000
เป็นเท่าไรเกาะ4,100เนาะ
เออเป็นเงินบาท4,100
4,100เป็นอยู่1,440,000
เออเป็น
เป็นเอ้ย1,100,000
135,000
1,035,000เหลือ 5,000
เออ อ่า
หายไปตายเท่าไรก่อน
โอ้แต่ตัวนี้เออโอเค
435,000โอน ล้านหนึ่งแล้วมันจ่ายอยู่นี่ ล้านหนึ่ง
เออ
กับ435,000
1 ล้าน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอดี
โอเคขึ้นแล้วมันบ่
ช่อง ช่อง YouTube เจ้าได้ก่อนช่อง
thip channel เอาตลอดค่ะบ่มีเบิ่ง <laughs>
บ่ได้เบิ่งลูกย่านี่แล้วโลด
อืม
ลูกนั่งก่อนไหม ลูกเบิ่งก่อน
โอ้ย
มาหา
<laughs> สวย ไอ้เกย
มีค่าเหมือนกันทุกคน ฐานะมั่งมียากจน ล้วนแต่เป็นคนเดิน
กลางคืนก็ได้ยินว่าสินึงเข้า
เริ่มจากจุดศูนย์แต่ต้นทุนมา
เออ ดีใจบ่
ดีใจ
เอามาให้เบิ่งซื่อๆบ่ได้เอามาให้
<laughs>
ฮะแม่นวันนี้ก็แล้วก็เราได้กลับมาอีกก็คือซื้อรถถีบมาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็สิมาขอสัมภาษณ์อีแม่เนาะให้อีแม่แนะนำตัวก่อนแล้วก็ในครอบครัวนี่มีจักคนเนาะแล้วก็
เออ เออ
สถานะทางบ้านเป็นจั่งใดหั้นนะ
อันครอบครัวก็ยก
ชื่อหยังเกาะ
8 คนไปเลยชื่อวัน
ชื่อวันโดย
อ่าทุกข์กันแหละหาเช้ากินค่ำนะไม่ได้แนวเอ็ดไร่เอ็ดนาอันนะ
โดย
ทุกข์ยากไปก็ขาดๆเคินๆหั้นแหละนาก็นาน้ำท่วม
นา
ไม่ได้เอ็ด
มีนาเนาะแต่ว่านาน้ำท่วม
อืม อืมแล้วก็เลยไม่ได้เอ็ดแล้วก็ไม่ได้แนวเอ็ดพร้อม
โดย อ่า
ไม่ได้รถได้หลางเอ็ดงัวควายก็ตายภาคหมด
อีแม่ว่ามี8คนนี่มีไผแหน่
8คนนะผู้อยู่นำนั้นยัง
อีแม่มีลูกจักคนก่อน
ลูกนะ6คน
ลูก6 คนเนาะ
และได้ล้านสาม
อุ้ยย้านตกเด้
ล้านแหละผู้นี้ก็
เออ
อ๋อแม่มุไร
มีลูก6คนเนาะโดย
ให้ลูก6คนน่ะไปหาก็มีพอได้
มีลูกหั้น 6คนอยู่พี่มืดอยู่ไสแหน่6คนนี่อยู่ไทยบ่
พอ เออ อยู่เซโนผู้หนึ่งนะผู้หนึ่งอยู่เมืองชน
โอ้โดย
ผู้หนึ่งนะอยู่ไปนำโพ
อืม
ผู้หนึ่งก็ไปโรงงานน้ำไปโรงงานน้ำเออ
โอ้ที่ว่าผู้อยู่นำนี่แล้วแม่นเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานน้ำบ้านดอนแดงนี่
เออ
โดย
กะไม่ได้พอกินดอกพอแล่นกายได้นั่นนะก็ไม่ได้
8 คนที่อยู่นำตอนนี้นี่รวมทั้ง1
อืม
2 3 4นี่บ่
อืม
5อีแม่6ผู้เรียนม.7
อืม8พ่อ
8พ่อ
อืม
เป็น8คนเนาะ
เก้า
ที่อยู่นำ
อืม9คนอยู่เหิน
9 คน
เก้าทั้งพ่อทั้งแม่
อันนี้แม่นหลานเนาะอันนี้ก็หลานหมดเนาะ
เออ หลาน
และก็อันเห็นแม่ว่าอยากให้ช่วยส่งเสริมเข้าโรงเรียนเนาะเป็นอุปกรณ์การเรียนแต่ว่าตอนอีแม่บ่อยู่หั้นเราได้ลงมาแล้วก็ถามน้องๆเพิ่นก็คือจำเป็นก่อนอื่นใดก็คือรถถีบเนาะเพราะว่ารถถีบขี่บ่ได้แม่นบ่
อืม โดย เออ รถถีบนะกะเอ้ยเฮ้อรถถีบเก่าเหอะลูกหลานเขาอันผ่านไปแล้วนะ
อ่า อยากให้เอื้อยช่วยนะอยากให้เอื้อยช่วยหยังอยากได้หยัง
จัก บ่รู้จัก
อ้าว
เอ้า
ได้รถถีบมาแล้ว
อยากได้รถถีบ
แล้วรถถีบเก่าเขามาแปลงความทุกข์มันไม่ได้คอยนะ
โดย อืม
ทุกข์อีหลี
โดย
ไม่ได้เงินได้คำเงินคำก็ขาดๆเคินๆไปในนั้นแหละไม่ได้
คืออาชีพที่เราเฮ็ดตอนนี้ก็คือบ่มีหยังเลย
อืม ไม่ได้ไปเอ็นนาโครงการเฮือใหญ่พอนะ
อ่
หัดยังแว่นเล็กอยู่จักสิได้จักบ่เห็นได้จังว่าได้โครงการนาเฮือใหญ่นะ
าโครงการนาให้ใหญ่ก็คือคือบ้านเรานี่สิ เฮ็ดนาก็ส่วนหลายเป็นนาไร่น้อยๆเนาะแต่ว่ามันมีโครงการหนึ่งก็คือเพิ่นให้เฮ็ดนาแม่นนาไร่ใหญ่ก็คือ
เออ โครงการนาเฮาใหญ่เพิ่นนะ
หมดนาให้ไถเป็นไร่เดียวเนาะให้มัน
นาน่ะเฮกตาร์หนึ่งนะเฮอเดียวเพิ่นเฮอเอ็ดเฮอเดียว
แม่น เฮกตาร์หนึ่ง เพิ่นให้เฮ็ดอีแม่เฮ็ดบ่
เออ อันพ่อหั้นแหละไปคู่มื้อหา
โอ้ไปเฮ็ดหว่านเอาบ่หรือจั่งใด
ยังเพิ่นเว้าว่าสิเอารถดำ
โอ้เอารถดำ
อันมูลค่ามันอัน8 ล้าน หาจักสิได้ทุนส่งเพิ่นจักบ่
แปด มูลค่าที่เราไปเช่าเฮ็ดหั้น8 ล้านต่อปีเนาะเห็นบ้านข้างๆเพิ่นเว้าสู่ฟัง
อืม อืม อืม
คร่าวๆเนาะ
อืม
เสีย8 ล้านต่อปีซึ่งเพิ่นให้หยังเราแหน่8
อืม
ล้านต่อปีนี่
ยังไม่รู้หากะสิลงปีนี้แหละยัง
บ่หมายถึงว่าเขาให้ข้าวเรามาดำบ่แนวพันธุ์เขาบ่หรือว่าแนวพันธุ์
อืม แนวพันธุ์เขาหมด
แนวพันธุ์ของเขา
อืมแต่ว่าเราน่ะไปเก็บไม้เก็บตอกเก็บอันนั้นหั้นนะ
เขาดำ อ๋อหมายถึงว่าเรารักษาให้เขา
เก็บนั่นน่ะเออ
แต่เขามาแล้วเขารับซื้อคืน
อืม
แต่ว่าต้องลงทุน8 ล้านเนาะ
อืม
ซึ่งเงิน8 ล้านนี่หาไสซะมาให้เพิ่น
ยังไม่ได้แหละเพิ่นเว้าว่าอาศัยเอาเข้าหั้นแหละ
โอ้เอาข้าวก่อนแล้วเพิ่นสิหักเอาในหั้น
อืม เออ
เนาะซึ่ง
หาเฮาน่ะไปเอ็ดอยู่นะหั้นซื่อๆพอได้แต่มาพริกแป้งหนูเผลอๆก็เงินไปโรงเรียนมื้อละพันละสองหั้นแหละ บ่แม่นแสงน่ะไม่พอได้
มื้อก่อนที่เราเจอน้องก็คือเห็นน้องมาแต่คุณมันแซงเนาะกับมื้อนั้น
เออ เออ
สามคนพี่น้องบ่มามื้อนั้น
เออสามคนพี่น้อง
สามคนแม่นบ่
เออ เออ
มื้อนั้นขุดได้เท่าใดเกาะ
ร้านได้2โล
มื้อนั้นน่ะ
ได้2 โล
โดย
เพิ่นได้2 โล2โลนี่เท่าใด
อืม
ประมาณ 12,000
2โลน่ะ12,000 กีบ
โอ้ 2 โล 12,000 โลละ6,000ก็คือโลหนึ่งเท่าใดเกาะ20 บาทบ่
อืม
แม่นบ่10 20 บาทเนาะ
อืม
20 บาทได้20 บาทมาเนาะพี่น้อง สามคนนี่เด้รวมกันเป็นเท่าใดมื้อนั้น
อันผู้เอ้ยน่ะได้เท่า30ไปแล้วผู้เอ้ยน่ะ
ได้ 100เนาะผู้เอื้อยได้ 100ผู้น้องได้
อืม ผู้น้องน่ะได้ผู้12,000กีบ
ผู้12,000 กีบเนาะผู้ละ
140 บาท
140 บาทบ่เอื้อยได้
ไปได้100แล้วก็นี่ก็ได้
อ๋อ20 บาท
40 บาทอันนี้ก็20 บาท
<laughs> 140 บาทเนาะ
<chuckles>
ไปขุด
20 บาท
ไปขุดมืดๆเนาะพี่น้องอันนี้ก็คืออันนั้น
อืมมันไม่ได้
เลย
อืม
แล้วก็อยากได้หลายกว่าหมู่คือรถถีบแม่นบ่
โดย
อืม
ผู้นี้ชื่อหยังเกาะ
และแก้ว
ชื่อแลผู้นี้ชื่อแก้ว
ชื่อตูน
อ๋อ
<chuckles>
มีสองชื่อ
ผู้นั้นน่ะตูนผู้นี้น่ะซื้อแล
ผู้นี้ชื่อตูน
อืม
ผู้ใดเรียนเก่งกว่ากัน อันนี้บ่
แล้วทำไมนะใครแน่ผู้นั้นก็พอไปได้
เป็นหยังคือ อันน่ะอยากเรียนเก่ง บ่
<chuckles>
ใหญ่ปานนี้อยากเป็นหยัง
อยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมอเป็นหยังคืออยากเป็นหมอ แต่ก็ยังดีเนาะที่เด็กน้อยมีความฝันเนาะซึ่งเพิ่นก็อยากได้รถถีบเราก็เลยได้ซื้อรถถีบมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ2คันซึ่งอันนี้ก็สิขออาจเนาะมื้อนี้เราได้แต่รถถีบก่อนเนาะเพราะว่าอัน
เออ
เรามีงบประมาณพอดีมันพอกับรถถีบเนาะก็เลยซื้อรถถีบมาให้ถีบนี่ก็2คันนี้รวมเป็นอยู่ 1,435,000 กีบเนาะซึ่งเรามีงบประมาณก็คือ 1,440,000 ซึ่งมาจากมื้อก่อนที่ว่ามาสวยซิงซ่องค่ะเป็นเงินของพระพิสิทธิ์ ศรีสุนาครัวฝั่งไทยเนาะเป็นจำนวนเงิน
อืม
5,000 บาทซึ่งได้ สวยน้องซิงซ่องไปแล้วแล้วก็เหลืออยู่1 ล้าน กับ 90,000เนาะแล้วก็พอดีมีเงินจากฝั่งไทยมาอีกเนาะก็คือ จากพี่ สิริโศกสูตรไส้เนาะ 1,000 บาทเนาะซึ่ง 1,000 บาทก็คือจะได้อยู่ 350,000 ที่บ่หักค่าธรรมเนียมหาเงินอยู่ทางฝั่งลาวเนาะซึ่งมารวมกับเงิน1 ล้านกับ 90,000ก็จะได้อยู่ 1,440,000ก็คือได้รถถีบ2คันที่มาให้ น้องๆเนาะเหลือ 5,000 กีบ <laughs> เหลือ 5,000 กีบให้เอาไปไว้เป็นบอนอันนะซื้อขนมไปโรงเรียน
ขอบใจแม่แล้ว
แสดงว่า
ขอบใจเด้อ
เรือพอดีเรือศูนย์เนาะเงินที่พาพิสิทธิ์ฝากมาแล้วก็เงินที่พี่สิริโศกฝากมาเนาะซึ่งก็ได้สวยน้องๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าทางบ้านเพิ่นนี่ยังขาดข้าวกินเนาะ
ก็ขอบใจขอบใจละลาย ขอขอบมกขอบใจละลาย
แล้วก็อย่างของถือเนาะถ้าพี่น้องท่านใดสนใจเนาะอยากร่วมทำบุญหรือว่าช่วยเหลือก็สามารถติดต่อมาได้ทางคอมเมนต์ด้านลุ่มวิดีโอเนาะซึ่งอันนี้ก็อยากให้อีลาเนาะขอบใจผู้ใหญ่ที่ว่าเพิ่นฝากเงินมาช่วยเหลือ
ใจนะแม่แล้ว ขอบใจเด้อนะนะ
ขอบใจเด้อที่ช่วยน้อง สิตั้งใจเรียนเด้อ
ขาดอยู่บ่โรงเรียน
บัด
ไม่ได้คาด
ก็บ่ได้ขาดปานเลอ
เป็นหยังคือขาดยามขาดนะเป็นหยัง
ไม่ได้เงินไป
บางเทื่อก็ไม่ได้รถไป
ว่าได้รถไป
เป็นนักก็ไม่ได้ลดนั่นแล้วไป
โดย
ได้รถแล้วบัดนี้ไปทุกมื้อผู้นี้คือบ่เว้าแน่ซะ <laughs> ผู้นี้บ่เว้าเนาะ
เอาเป็น
แล้วก็ให้แม่ขอบใจเพิ่นแหน่เนาะ
ขอบใจเด้อมาซอยเลิกะเฮาอยู่ดีมีแฮงเฮาร่ำเฮารวยแล้วพ่อแต่เงินแต่ทองเฮากว้างเฮาควางเฮาเบิ่งลูกเบิ่งหลานเฮาอยู่มั่นขวัญยืนจ้าธุ อยู่ดีมีแฮง
อันนี้ก็เงินจากฝั่งไทยเนาะที่ว่าก็ส่งมาเรื่อยๆเนาะสำหรับเฮ็ดกิจกรรมอยู่ทางฝั่งลาวเนาะก็ อยากให้น้องๆเพิ่นตั้งใจเรียนแล้วก็มีอนาคตที่ดีต่อไปเนาะเพราะว่าคือ ถึงจะทุกข์ส่ำใดก็อยากให้แม่บุกบืนอยากให้น้องๆจบม.ปลายให้มันได้เนาะเพราะว่าคันจบม.ปลายแล้วโอกาส
เออ แม่น
มันจะมีหลายกว่าที่เราบ่จบคิดหยังบ่ออกว่าสิไปเรียนหยังหรือว่าบ่รู้ว่าสิได้ส่งเสริมต่อไปบ่อย่างน้อยก็ให้มันมีใบประกาศโตม.ปลายก่อนเนาะมันก็จั่งสิสบาย
แม่น
แต่หลายตู้
เนาะพี่น้องก็คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮ็ดคลิปต่อๆไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดี
อืม ดี
บ๊ายบายแม่นางตุ้มก็ดี
ชีวิตเกิดมา มีค่าเหมือนกันทุกคน ฐานะมั่งมียากจน
ถือหรือแพงกับสีแดงไว้ก่อน เป็นมือชาติมันดี
เริ่มจาก
มีรถถีบ
แต่ต้นทุนมาบ่เท่ากัน คุณค่าความเป็น
เรียนเก่งบ่
สำคัญความงาม
เอา
แล้วเราคันนี้
คันนี้
เลย คันนี้ก็จะได้
คันนั้นก็จะได้ สองคนนี่บ่
ตีไปถึงเนาะ
สองคนนี้
โดย
เออผู้ใดสามารถเจ็ดจับวะ เออ
สองมือสองขามีหูมีตามีลมหายใจ ชีวิตเลือกเกิดบ่ได้
ดีใจบ่
ใจ
คิดจะว่าสิได้อยู่บ่ บ่
แต่ไม่เห็นเจ้าก็ไม่ได้ขึ้นเลย
คันบ่เห็นเอ่ยก็บ่ได้คิด
โดย
คันเห็นเอ่ยแล้วก็คิด
โดย
<laughs> ตั้งใจเรียนเด้
โดย
คันบ่ได้ตั้งใจเรียนได้ขุดมันแซงตลอดชีวิตเด้
โดย
ปัจจัยหลากล้น เอื้ออาทรพวกเขาจากคนท่านก็คือคนเปี่ยมด้วยน้ำใจ
ไป
จะอยู่แดนใด
เรียนกันไว้นั่งบ่ได้นั่งมันแข็งเนาะ
จิตใจ ผูกพันบ้านเฮา เด็กน้อยบ้านนาป่าเขาห้องเฮียนหลังเก่าเจ้าเป็นจังใด
กูขี่คันนี้ เฮ้อเฮ้อ
ฝากคำห่วงหา
ก็กูเอาขึ้นกับขึ้นนะ
ส่งมาหยดหนึ่งน้ำใจ
มึงว่าว่าจริงงามเลยเนาะ บอก
ช่วยเหลือคนเสื้อเฮาได้
ขี่มันกลัว
สุดแสนภูมิใจเกิดห่วมเผ่าพันธุ์
เลยไอ้หมาไว้อีเด้ ยิงตึงยิง วางนี่
ตีนหนาวอ้อเด้อ
เอาห้องไปรถนะยัง อยู่